สวัสดีครับผม one two one two one two check one check one โอเค วันนี้ก็มาพบกับ อี พี ที่สี่ นะครับ Windmills Island นะครับ Windmill Island Windmills Island ก็คลิปของ Windmill Island ธรรมดานะครับ ก็ผลตอบรับดีมากเลย feedback ดีมากเลย แล้วก็วันนี้ก็มาพบกับ Mirror นะครับ แบบ Mirror ซึ่งมันจะยากตรงที่การเราจะต้องเลี้ยง boost ให้ดี แล้วก็เก็บ nitro ให้แม่นยำนะครับ ก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ก็ไปรับชมกันเลยครับ พี่บ๊วต ภาคต่อด้วย สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับ Windmills นะครับ ก็ Snap Boost ไปนะครับ เก็บ N Tank ให้เต็มครับ แล้วก็กดเบรกนิดนึงเพื่อให้ N Tank เต็มนะครับ กด Mini Boost ไปแล้ว O Dip ครับ Over Dip Over Dip ทุย Over Dip นะครับ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู แล้วก็ Quick Turn เอานะครับ แล้วก็เพื่อให้ N Tank เต็มแล้วก็ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู Advance ไปนะครับ ตรงนี้ก็ Advance ไปนะครับ ระวังโขดหินตรงนี้ดีๆนะครับ แล้วก็ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เอ่อ Advance นะครับ Advance Advance นะครับ แล้วก็ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู แล้วก็เก็บ N Tank นิดนึง แล้วก็ <laughs> ถุย แล้วก็เก็บ N Tank นิดนึง แล้วก็กด Over Dip นะครับ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู แล้วก็เก็บ N Tank ให้เต็มครับ ให้ได้สอง Nitro นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ให้หน้าจุ่มไปก่อนนะครับ แล้วก็กด Nitro Flying Landing นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ให้หน้าจุ่มลงไปนิดนึงครับ แล้วก็กด Mini Boost นะครับ เหมือนเลี้ยง boost เอ่อของ Dragon Gate นะครับ ให้น้องๆเลี้ยง boost แบบนั้นเลยนะครับ ก็ตรงนี้ก็ลงมาแล้วก็กด Over Dip ครับ เก็บ N Tank ให้เต็มครับ แล้วก็เก็บ N Tank นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ Over Dip ไปครับ ถ้า Over Dip ได้เนี่ย แล้วก็กด Mini Boost สองครั้งนะครับ แต่ในคลิปมันกดไม่ได้ แล้วก็กด Over Dip ไปครับ แล้วก็ Flying and Landing นะครับ ก็เลี้ยง boost ไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นรถ B ก็เหมือนเดิมเลยครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับ Nitro Flying นะครับ แล้วก็ Landing นะครับ แล้วก็กดตรงนี้ Flying แล้วก็ Landing นะครับ ก็เหมือนเดิมเลย ทำทุกอย่างให้เหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็ Over Dip ไปครับ แล้วก็ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู แล้วก็เก็บ N Tank ให้เต็มครับ แล้วก็ Advance นะครับ แล้วก็ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู แล้วก็ตรงนี้ครับ ระวังโขดหินนะครับ แล้วก็ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไป ส่วนตรงนี้นะครับ ก็ Advance เหมือนเดิมครับ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไป แล้วก็เก็บ N Tank นิดนึงครับ แล้วก็ Over Dip แล้วก็กด Mini Boost สองครั้งครับ แต่ว่าเนี่ยคลิปพลาดครับ แล้วก็ Over Dip ไปครับ แล้วก็เก็บ N Tank ให้เต็มครับ แล้วก็กด Flying แล้วก็ Landing นะครับ แล้วก็รอให้หน้าจุ่มนิดนึงครับ แล้วก็เลี้ยง boost ไปครับ เลี้ยง boost เลี้ยง boost เลี้ยง boost ก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าเลี้ยง boost คืออะไรก็คือเลี้ยง boost นั่นแหละครับ แต่ว่าผมพูดเร็วเกินไปแล้วก็จนลิ้นพันนะครับ เลี้ยง boost เลี้ยง boost นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ Over Dip ไปครับ เอฟเก็บเก็บ N Tank ให้เต็มครับ แล้วก็ตรงนี้เลี้ยง boost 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 แล้วก็ flying landing นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับเข้าเส้นชัยไปที่เรียบร้อยครับ หนึ่งจุดสองเก้า ครับผม ก็ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ด่านนี้เป็นด่านที่สี่แล้วเหลือแค่สามด่านเท่านั้นนะครับ น้องก็จะได้ดูด่านที่ยากขึ้นกว่านี้แล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วย กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย